อ่ะท้ายคลิปนี้นะครับผมช่างเบิร์ดนะครับติดตั้งตู้อบข้าวที่จังหวัดหนองคายเรียบร้อยแล้วครับกับเฮียนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้เฮียแนะนำตัวนะครับ
ครับก็ผมไก่นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับ ใช้บริการตู้อบข้าวเปลือกนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือว่าสีข้าวสำหรับจำหน่ายนะครับ ก็ติดต่อมาที่ผมได้นะครับอยู่อำเภอท่าบ่อนะครับคุ้มวัดสระแก้วนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจเครื่องอบข้าวเปลือกนะครับตู้อบข้าวเปลือกเครื่องสีข้าวจากญี่ปุ่นนะครับก็ติดต่อได้นะครับแนะนำนะครับร้านนักบินอวกาศครับผมกับช่างเบิร์ดครับผม
ครับ ครับหรือไม่มาดูตัวอย่างที่นี่ก็ได้นะครับน่าโอเคก็ฝากไว้กับคนที่อยากได้ใช้บริการที่นี่สิ่งเครื่องจักรคุณภาพมีมาตรฐานนะครับแนะนำที่นี่นะครับวันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ห้า สี่ สาม สองขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับอ่าอันนี้ก็ผมมาติดตั้งเครื่องอบข้าวขนาด สองจุดห้า ตัน ชิซูโอกะนะครับอ่าเดี๋ยวเฮียขอแนะนำตัวหน่อยครับเฮีย
ครับดีครับผมชื่อสมรัตน์รัตนฤทธิ์นะครับชื่อเล่นชื่อไก่ครับผม
อ่าเฮียไก่นะครับผมวันนี้ก็จะสอนขบวนการตู้อบผมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนผมจะดูตัวโครงสร้างก่อนนะครับโครงสร้างก่อนแล้วค่อยสอนด้วยระบบนะโครงสร้างจะแบ่งออกก็คือเป็นตัว control คือโซนนี้โค control นะครับ ตอนนี้ก็ในคลิปวิดีโอเสียงหายนะครับ เราก็มาพากย์นะครับ ให้ฟัง ส่วนที่เรากำลังบอกแนะนำตัวนี้คือเป็นโซนของตัวตู้อบนะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนด้านบนเป็นตัวถังเก็บข้าวส่วนด้านล่างเป็นตัวระบบอบข้าวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแนะนำเฮียนะครับให้ ใช้งานให้เป็นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดความชื้นนะครับเช็คความชื้นด้วยการปอกเปลือก แล้วความชื้นภายในนะครับจะเอาความชื้นเท่าไหร่ก็ได้นะสิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับผมช่องทางนี้นี่เปิดมาคือช่องเพื่อปล่อยอ่านำข้าวเข้าตู้นะครับสามารถเลือกได้ว่าช่องซ้ายช่องขวาก็ได้ด้านล่างก็จะเป็นถังน้ำมันเก็บน้ำมันเครื่องน้ำมันดีเซลนะครับเพื่อให้ความร้อนตัวนี้เป็นระบบน็อกเลยนาวนะคือแฝงอยู่แต่กับตัวตู้เลยเคลื่อนย้ายได้สะดวกสบาย ตัวตู้ control ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ได้สามร้อยแปดสิบโวลต์ก็ได้นะครับขึ้นอยู่จะเลือกอันนี้เป็นเสียบปลั๊กเข้าไปกดสวิตช์ เปิดปิดด้านข้างนะครับหน้าจอจะขึ้นเป็นตัวเลขเป็นอุณหภูมิณปัจจุบันก็คือยี่สิบแปดองศาตอนนี้นะครับเราจะมานั่ง setting กันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างจะแบ่งออกเป็นโซนซ้ายเป็นตัวเซตค่าตั้งค่านะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นตัวปริมาณตัวนี้คือตัววัดความชื้นว่าเราจะเอาความชื้นที่เท่าไหร่นะครับตั้งความชื้น เครื่องก็ทำงานตามนั้นนะครับตัวนี้ความชื้นที่สิบสามเราตั้งที่สิบสาม สิบสาม สิบสามจุดสี่ สิบสี่อย่างเงี้ยครับผมนะ ตัวหน้าจอกลางก็จะเป็นตัว ตัวนี้มีผลเกี่ยวกับ ปริมาณเนี่ยมีผลเกี่ยวกับความร้อนในตู้ด้วยนะครับว่าสามารถเร่งได้ความสูงได้เท่าไหร่ ดูจากตัวเลขตัวแดงทางขวามือนะครับ มีตัวเลขถึงหกสิบสอง เจ็ด หกสิบกว่าองศานะครับอันนี้เราเลือกได้ นะประมาณนี้หมุนหมุนได้เราจะเอาความร้อนเท่าไหร่เร่งไปนะครับ ต่อไปนะครับ โซนต่อไปก็แปลงการอบข้าวก็อบได้ตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เจ็ดด้านบนนะครับ เบอร์เจ็ดนะ โอเค เรียบร้อยจากนั้นก็จะมามีตัวนี่คือหน้าจอแสดงผลตัวนี้เป็นอุณหภูมิที่เราจะตั้งนะครับ ว่าเราจะเอาตั้งที่อุณหภูมิในการอบที่เท่าไหร่ เลื่อนไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ ประมาณนี้ เลื่อนไปเลื่อนไป สี่สิบสอง หน้าจอตัวนี้จะเป็นกราฟขึ้นนะครับ ด้านล่างจะเป็นกราฟความชื้น ด้านบนคืออัตราความชื้นที่ แห้งแล้วนะครับ จะเป็นกราฟขึ้นมานะครับ ให้เราดูเป็นกราฟขึ้นมา มี memory สามารถบันทึกค่าได้นะครับ จากตัวนี้เป็นชิซุโกะที่รุ่นใหม่น่าใช้จริงๆ ตัวด้านล่างที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ตัว C คืออุณหภูมิ ตัวด้านล่างนะครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์ความชื้นที่วัดได้ ตัว H ก็คือชั่วโมง นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นปุ่มเลือกนะครับ ชนิดของ วัตถุดิบก็จะมีข้าว ข้าวบาเล่ ข้าวเวีย อันที่สองคือเป็นระบบอบ อบแบบมาตร อบแบบปกติหรืออบแบบสองระบบนะครับ ตัวที่สามก็คืออ่าเขาเรียกว่าอ่าเลือกการอบแบบเมล็ดพันธุ์หรืออบแบบมาตรฐานนะครับ หรือว่าอบแบบไม่สนไม่เป็นทดสอบแบบทดสอบสามารถเลือกโหมดได้ ต่อมาก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มควบคุมทางด้านเครื่องวัดความชื้นนะครับ แล้วก็ <coughs> เป็นตัวสั่งพัดลมเช็คระบบไว้ง่ายคือเป็นตัวเช็คระบบอะครับ เครื่องความชื้นเขาจะอ่านค่า ถ้าเราต้องการดูความชื้นณตอนนี้เลยเรากดปุ่มนี้นะครับ ปุ๊บเครื่องเขาจะวัดความชื้นณปัจจุบันให้เรา แต่ถ้าเราไม่ได้กดปุ่มนี้เครื่องก็จะขึ้นความชื้นอยู่แล้ว จะเป็นความชื้นแบบเฉลี่ยให้นะครับ วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้นะครับ ตู้ control แบบญี่ปุ่นค่อนข้างมีมาตรฐานและเสถียรนะครับ ในการแปลงระบบของเราเราจะไม่ได้ไปวุ่นวายกับระบบเดิมของเขามากมายนักนะครับ เพราะว่าของเดิมนั้นเขาดีมากๆแล้วนะฮะเราพยายามใช้ของเดิมของญี่ปุ่นที่มีมาตรฐานให้ได้มากที่สุด ตัวมาดูปุ่มหลักๆที่เราใช้กันดีกว่านะครับ จะมีอยู่แค่ห้าปุ่มเท่านั้นเอง ปุ่มนะจะมีแค่ห้าปุ่มก็คือปุ่มทางปุ่มนำเข้าเข้านะครับอยู่ซ้ายมือสุด ปุ่มระบายอากาศ ปุ่มอบข้าวตัวที่สามปุ่มนำเข้าออกคือตัวที่สี่ปุ่มตัวแดงคือปุ่มหยุดนะครับ ปุ่มถัดไปที่ผมจะบอกคือเป็นปุ่มที่ตั้งเวลา เราสามารถเลือกได้สองโหมด โหมดวัดความชื้นอัตโนมัติ และโหมดตั้งเวลานะครับ อันนี้คือเราจะเลือกโหมดตั้งเวลา นี่คือตั้งเวลานะครับ เราตั้งได้ถึง สิบสองถึงยี่สิบสี่ องชั่วโมงเลยได้ ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดห้า ชั่วโมงจนถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ ปึ๊บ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 ต่ออ่านี่เป็นการเทสจุด ต่อไปเราจะไปดูระบบหัวเผา burner นี่คือหัว burner นะครับ หัว burner สามารถทำความสะอาดได้โดยไขน็อต เป็นใช้เชื้อเพลิงน้ำมันดีเซลนะครับ หาง่ายประหยัดแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ อันนี้ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะวัดแสง เซ็นเซอร์เช็คความร้อน เซ็นเซอร์เช็คลมนะครับ และตัวล่างนี่ก็จะมีเซ็นเซอร์เช็คการหมุนของรอบของสกรูด้วยว่าวิ่งได้ปกติไหม ถ้าไม่วิ่งปกติก็ จะแจ้งเตือนเรานะครับ ว่ามีข้าวเยอะเกินไปหรือข้าวติดนะครับ ต่อไปนะครับผม ตัวไปก็คือตัวนี้ถ้ามี error ต่างๆ ก็จะเป็นคู่มือ error ว่าจะมีแสดงผลอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ มีสัญลักษณ์ต่างๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกดระบบกันให้ดูจริงๆกันเลยดีกว่านะครับ นะฮะ ตอนนี้ระบบไฟของลูกค้าไม่สมบูรณ์ลูกค้าเลือกเป็นไฟสามเฟสสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ แต่ลูกค้าไม่พร้อมระบบไฟเราก็เลยทำเป็นไฟ single phase ให้นะครับ ทำ single phase ก่อนชั่วคราวนะครับ เพื่อทดสอบเครื่องลูกค้าก่อน นะครับ พอลูกค้ามีไฟมาก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย นี่ นี่เราก็สตาร์ทเครื่องเห็นไหมครับว่าเครื่องก็พร้อมหมุนไปตามทางที่ถูกต้องก็ถือว่าจบนะครับทำงานได้ถูกต้องก็โอเคแล้วนะครับ เราก็มาเช็คระบบต่างๆนะครับ อย่าลืมนะโลโก้ร้านนักบินอวกาศนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน สินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ สินค้าการเกษตรนะครับ เครื่องอบข้าว ตู้อบข้าวนะครับ รถเกี่ยว รถดำนา เครื่องสี สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง สอง หนึ่งได้นะครับ อ่ะ ต่อไปแล้วนะครับ มาทดสอบกันระบบอื่นกัน นะครับ เราจะเข้าสู่ระบบระบบระบายอากาศ และระบบอบกันดูซิว่าทำงานได้ไหม เห็นไหมครับว่าระบบจะล็อกไว้ไม่สามารถกดได้ ต้องกดจุดเพียงเท่านั้นนะ กดหยุดเสร็จตัวถึงจะเริ่มระบบอื่นได้ ต่อมาก็จะมาลองทดสอบด้วยระบบอื่นกันดู กดเลือกระบบใดระบบหนึ่งก่อน จากนั้นกดหยุดนะครับ แล้วก็เริ่มระบบใหม่โดยการเลือกโหมดใหม่นะ มีหมดสี่โหมดนะครับ ที่ที่แจ้งไปตัวสีเหลืองเนี่ยนะฮะ อ่า ต่อไปเรากดอบนะครับ เราเลือกว่าเราตั้งค่าเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าไปอบ กดได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมกดแล้วนะ เครื่องจะรันและทำงาน ปึ๊บสักพักหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ อ่ะ โอเค เครื่องก็ทำงานนะครับ เปลวไฟก็จะติดแล้ว ถ้ามองเห็นไหมเอ่ย ในกล้องจะมองเห็นไหมว่าไฟติดแล้ว เห็นไหมเห็นเปลวไฟแวบๆไหมครับ อยู่ที่สะท้อนอยู่ด้านข้างเป็นไฟแวบๆนะครับ นั่นคือเชื้อเพลิงจ่ายแล้วนะครับ เชื้อเพลิงจ่ายแล้ว ตัวนี้เป็นระบบหัวฉีดนะครับ นะจะประหยัดพลังงานมากๆเลย กินไฟน้อยนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะ อุณหภูมิก็จะเริ่มไต่ขึ้นนะครับ จากยี่สิบเก้าเนี่ยเครื่องวัดความชื้นก็จะวัดไป อุณหภูมิก็จะทำงานไปนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิขึ้นสามสิบเอ็ดองศาแล้วครับ อ่าตัวด้านล่างที่ผมเปิดอันนี้คือเป็นตัวระบายทำความระบายข้าวลงพื้นนะครับ ถ้าผมเปิดนะครับหัว burner จะดับทันทีนี่ทดสอบให้ดูนะว่ามีการลมรั่ว เราลืมปิดนะครับ เครื่องจะไม่ทำงานทันที ตัวนี้เป็นตัวทำความสะอาดข้าวที่ต้นกระเพาะ เราสามารถดึงออกมาได้เวลาเลิกทำงาน นี่ตัวโรตารี่พลิกข้าวนะมีสองตัวซ้ายกับขวา เราต้องหมั่นเช็คเสมอนะครับว่าตัวทำงานตัวโรเอ่อโรตารี่ทำงานได้ดี โอเคเรียบร้อยอุณหภูมิแป๊บเดียวนะครับขึ้นสี่สิบองศาได้ไหมครับว่าเร็วมากเลย ยิงไม่ยิงไม่ยิงตลอดเวลานะครับยิงระดับยิงระดับนะครับเลี้ยงอุณหภูมิเพราะเชื้อเพลิงแบบฟอสซิลจะให้ความร้อนค่อนข้างสูงและดี นะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง อากาศเย็นนะครับเกินไปเชื้อเพลิงไม่ไหลนะครับ เราเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังสอนลูกค้าให้เข้าเข้าใจมากขึ้นตอนนี้ขึ้นเป็นห้าสิบองศาแล้วนะครับ ยิงแป๊บเดียวขึ้นห้าสิบองศาแล้วนะครับค่อนข้างไว เราจะมีเครื่องวัดความชื้นหลายๆด้านนะครับ ประมาณสามตัวนะตัวนี้อยู่ตัวนี้เครื่องวัดอุณหภูมิสามตัวนะครับเครื่องวัดความชื้นหนึ่งตัวผมผิดโอเค แค่นี้แหละครับผมการใช้งานเบื้องต้นง่ายๆนะครับผม มามาดูตรงช่องตรงด้านนี้นะครับตรงที่ช่องที่เหนือตรงต้นกระเพาะของเครื่องวัดความชื้นตัวนี้สามารถเปิดได้เพื่อนำข้าวเนี่ยจากภายนอกเทเข้าไปในเครื่องวัดความชื้นได้ตรงช่องนี้นะฮะ เพราะว่าเวลาข้าววิ่งไปจะมีข้าวสาดบริเวณนี้ด้วยนะครับ เปิดง่ายๆอย่างนี้เลยเราจะมีลูกกระเพาะข้าวจะไหลลงมานะครับเราสามารถเทข้าวลงไปช่องนี้นะครับ แล้วผ่านเครื่องความชื้นเพื่อเช็คความชื้น ภายนอกได้นะครับอ่าอันนี้ปิดก่อนประมาณนี้ปิดมันจะมีแรงดูดของลมด้วยนะครับ เครื่องตัวนี้ไม่ใช่แค่อบข้าวหรือลดความชื้นข้าวเพียงเดียวนะครับยังสามารถทำความสะอาดข้าวลีบนะครับได้ด้วย ข้าวลีบตอซังหรือไม่ก็เป็นเศษฟางดอกหญ้าได้ด้วยนะครับเพราะว่าด้านบนจะมีตัวซิกแซกและลมดูด เพื่อเอาสิ่งสกปรกที่ลอยฟุ้งและเบากว่าข้าวนะออกลงไป ส่วนคันโยกตัวนี้จะมีสองคันโยกนะครับคันโยกข้างในจะเป็นคันโยกเพื่อ ทำความสะอาดสกรูด้านบน คันโยกที่อีกอันหนึ่งจะเป็นคันโยกเพื่อปล่อยข้าวออกจากตู้เวลาเราอบเสร็จแล้วนะครับมีสองคันโยกนะฮะ ประมาณ อันนี้อุณหภูมิขึ้นห้าสิบสอง ห้าสิบสามแล้วนะครับ จะพาไปดูขบวนการปล่อยข้าวหมุนเวียนข้าวผ่านระบบโรตารี่นะครับตัวนี้คือตัวโรตารี่เห็นไหมโรตารี่หมุนอยู่จะมองเห็นไกลๆว่าทำงานปัดข้าวออกมานะครับแล้วลงผ่านสกรู แล้วขึ้นไปเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็เจอขยะเราก็หยิบขยะที่เป็นบางอย่างที่มันไม่หลุดออกมาเป็นเศษไม้จากการเคลื่อนย้ายนะครับ วิ่งเข้าไปได้นะครับประมาณนี้ แล้วก็คอยสามารถเช็คดูได้แล้วก็มีช่องทำความสะอาดข้าวนะที่เป็นเงินเงินอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ โอเค ไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังจะประกอบไปด้วยพัดลม และเซ็นเซอร์เช็ค นะครับ เซ็นเซอร์เช็คความร้อนและเซ็นเซอร์เช็คลมจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะมีสองอัน อันนี้คือพัดลมดูดดูดความชื้นออกจากตู้นะครับ และไล่ความชื้นออก นะตัวนี้สำคัญทีเดียว ถ้าเรา ไม่เจาะให้ปลอดโปร่งให้โล่งนะครับผม อาจจะทำให้ข้าวไม่แห้งช้าได้ นะเราต้องทำให้โล่งนะครับ อ่า ตรงส่วน burner มีจุดหนึ่งที่ผมลืมบอกคือเซ็นเซอร์แสง มันจะจิ้มอยู่ตรงหัว burner ด้านบนนะ เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับตรงนี้ เซ็นเซอร์แสงมีไว้ทำอะไร มีไว้เช็ค ว่าคำสั่งที่สั่งไปแล้วเชื้อเพลิงติดหรือไม่ นะครับ ถ้าติดก็มีไฟขึ้น มีแสงสีส้มขึ้น ตัวเซ็นเซอร์ก็จะสั่งบอกว่าโอเคเรียบร้อยใช้งานได้ ถ้าไม่ไฟขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์แสงก็จะสั่งดับ burner นะครับ อันนี้ต้องคอยเป่าฝุ่นทำความสะอาดเท่านั้นเองครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆ แค่นั้นเองง่ายๆ ดูแลแค่ประมาณนี้ ไม่ต้องดูแลซับซ้อนครับ แค่นี้เอง ที่เหลือไม่มีอะไรครับ อย่าให้หนูกัดอย่างเดียวนะครับ อันนี้ลูกค้าสงสัยนะนี่คือข้าวญี่ปุ่นใช่ไหม โอ้ ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ ข้าวเม็ดเล็กเม็ดสั้น เราสงสัยว่านี่เหรอข้าวญี่ปุ่นทำ เครื่องใช้เครื่องสวยมากเลย ใช้งานมาน้อยเดียวเอง นะครับ ข้าวน่าจะไปปลูกได้ ลูกค้าก็บอกว่าน่าจะลองไปดู ที่หนองคายนะฮะ อ่ะ ต่อไปนะมาดูการ ข้างในกันนะ ในกล่องที่ผมเปิดออกมานี่คือกล่อง control ด้านในค่อนข้างใหม่มาก กล่องที่ปิดฝาตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดลูกค้าดูนะ เป็นกล่องควบคุม magnetic หรือระบบตัดไฟ ตู้นี้ค่อนข้างกริบเลยทีเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้งานมาเลยนะ ไม่มีฝุ่น นี่ผมยังไม่ทำอะไรนะ เปิดฝามาเป็นอย่างนี้เลย นะ มีระบบรีเลย์และ magnetic control เป็นบอร์ด ต่างๆ เราก็จะอธิบายลูกค้า ถ้าเกิดว่าเกิด overload เนี่ยครับ เครื่องจะ reset ตัวเองอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ยอม reset เราสามารถเราไปชักไฟออกก่อน แล้วเราก็เข้ามาเปิดตู้ control เพื่อกด magnetic ตัวนี้ได้นะครับ เราก็เราต้องการสอนลูกค้าให้ลูกค้าได้เข้าใจ